สะเก็ดเงิน งูสวัดไฟลามทุ่งเริมน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเนี่ยน้ำว่านแห้งเร็วและดี กินแล้วก็ทาดีมาก แต่ถ้าใช้เจลว่านกับแผลสดขนาดนั้นบางทีมันจะชื้นมันจะเหนียวนะคะ ใช้ได้เลยใช้ได้หมดเลยนะคะ ทาเป็นเจลแต่งผมนะคะ ทาผิวผู้ชายใช้ทาผิวได้ แต่ถ้าใครทาเจลว่านแล้วแรกๆมีอาการแสบ มีอาการร้อนบนหน้า มีอาการคันให้ล้างทิ้ง แสดงว่าผิวคุณเนี่ยใช้เครื่องสำอางที่มีสารเคมี มีพวกสารประหลอด สารไฮโดรควิโนน สารสเตียรอยด์สะสมอยู่ใต้ผิว ส่วนมากมันจะเป็นพวกครีมที่ขายตามออนไลน์ ซึ่งส่วนมากก็จะใช้กันนะเพราะพี่เก๋เจอเยอะเพราะว่า downline พี่เก๋เป็นกัมพูชาใช่ไหมคะ ก็จะใช้ครีมออนไลน์พวกนี้แหละ พอโดนเจลว่านปุ๊บหน้าบวม หน้าร้อน หน้าปวด สิวขึ้น หน้าดำเหมือนคนโดนของสารพัดอาการนะคะ วิธีการก็คือใช้สบู่เคลียร์ล้างทุกวันสบู่เคลียร์จะมีประสิทธิภาพในการดูดซับสิ่งตกค้างใต้ผิวนะคะ แล้วก็ใช้เจลว่านทา แต่ทาแค่ 15 นาทีไม่เกิน 20 นาทีแล้วล้างทิ้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน ถ้ามีสตังค์ก็กินดีท็อก phytovy ทีคอลพัสสำคัญ เพราะทีคอลพัสจะล้างเลือด เพราะทุกนี้มันอยู่ในกระแสเลือดเรานะคะ มีตังค์อีกนิดนึงกิน SOD มอก็จะเร็วขึ้นนะคะ ก็จะผลัดเซลล์ผิวได้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะดีขึ้น ผิวคนเรามันจะผลัดใหม่ทุก 28 วัน ถ้าเราดูแล 28 วันนี้ดี อีก 28 วันข้างหน้ามันจะดี ดูแลไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ 2 ปีข้างหน้าผ่านไปเพื่อนแก่เราเหมือนเดิมโอเคไหมโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าใช้พวกครีมพวกนี้มา แล้วถ้าคุณอยากให้ผิวคุณมีสุขภาพดี ไม่อยากที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังในอนาคต คุณก็ต้องยอมแลกที่จะฟื้นฟู แล้วก็จัดสารพิษใต้ผิวให้หมดซะ นึกออกไหมคะ แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเอสโมเน่เราเนี่ยไม่มีสารสกัดที่เป็นอันตรายเลย ไม่ใช้สารเคมีใด ๆ เลย